สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนครับวันนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มากินข้าวกันนะครับ
อืม
นี่แม่ยายพาแม่ยายมากินข้าวนะครับ บรรยากาศข้าวนอกบ้านนะครับ
อืม
ครับผม
โอ้ตายตาย
ฮะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวหาหมองว่างก่อน มาครับ กินข้าวน้ำกันครับ โอ้ฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำมาเต็มเลย
เยอะ
อ้าวอันนี้แกะมา
แล้วแต่จะเอาไปกินนู่นไหม
โอเค
อีหยังล่ะ
เอา อันนี้ที่ล้างมือ ช้อน เอาไว้ตักน้ำพริก
อีหยังเขาเนาะ
ฮะ
ก็บอกไอ้เจ็ด
อันนี้เป็นน้ำพริก อันนี้เป็นผักต้ม โอ้
อืม
แมงวันเยอะแมงวันเยอะ
มึงวันหลายเฮ้ยมึงกินข้าวเขากับมันเนี่ยเนาะ
อันนี้เป็น ต้ม จืด
อืม อืม ต้มจืดที่หายเลย
กินก่อนเลย ไม่รอแล้ว
กินเถอะว่า
เนี่ยมะเขือ
อืม มึงว่าจะไรมึงวันอยู่เหรอเฮ้ย อืม
เห็นไหม
ถึง ไว้นะ โอ้ยจดได้บ่
ได้ แกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ แกงผักหวาน เผ็ดไหม
บ่เผ็ดดอกเพราะว่า แกงเผ็ดก็เลยท้อเลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ กินไม่ได้เหรอ
ว่าหันกินบ่ได้เลย
อัดวิดีโออยู่
ไปหาอย่างเราบัวเท้าเท่าล่ะ
เพิ่นเป็นเจ้าบ้านครับ เป็นเจ้าของบ้านก็เลย บริการ
หักเลย
ผัก
โอ้ย
มะเขือ
อืม อืมอืมอืม อืม
รักกินกันเลย
ตะกากตะกากนี่เรา
<laughs>
เมื่อวานมานี่นี่พริกบ่
ใช่น้ำพริก มา เสร็จแล้ว นี่ เข้ากล้องด้วยเข้ากล้องด้วย
ลุงถ่ายรูป
วิดีโอเลย
ลุงถ่ายวิดีโอเลย
มา
มากินข้าวกันตรวจพาตรวจกินข้าว
ขอโทษนะ
ร้อนไหมพัดลมไหม
โอ้ย มันมาผัดลมผัดฝนอย่างนี้เลย
กินมา
น้องเคยนอนครับ <laughs> นอนหลับ ปล่อยเราพักผ่อน
ยายวางแล้วเหรอยาย
ยายเหรอ
กินได้กินข้าวปะ กินข้าว กินกับต้มจืดน้ำพริกผัก
มันไผ
แกงเห็ดแกงผักหวาน
ถามยายที่ยายตื่นยัง
แล้ว มันมาไหมหน้าค้ำจังอะนะ
ตื่นแล้วมานอนดิกแข้งดิกขาใครนอนดิ้นทวดทับทวด ใครนอนดิ้นทับทวด ไปหายายป่ะวันนี้แล้วเราไปกันกับลุงแล้วเรานั่งแท็กซี่กลับป่ะไปไหม ไปป่ะไปป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวให้ตามาส่งตอนเย็นไปป่ะ เอาเดี๋ยวตอนเย็นตามาส่ง ไปหาลุงน้าป่ะล่ะ ไปหามาปางป่ะล่ะ นี่อะไรเข้าตาลูก เดี๋ยวอะไรเข้าตา
จังมันหลับเดี๋ยวมันก็
ปล่อยก่อนปล่อยเขากินข้าวจะได้ไม่ร้อง
อ่ะ
กินข้าวดิ
มา
แล้ว
ข้าวอะไร
กินข้าว
หลวงน้าวางยัง
วางแล้ววงน้าแถมข้าว
มันไผลมบ่
แมน
อร่อยไหม
อร่อยปะ
เขากินข้าวกันอยู่ลูก
ทำไมพ่อแกไปไหนอะพ่อไปไหนอะ
ไม่ฟื้นเลย
<laughs>
เหรอ
ไปนอนก่อนก็ได้ลูก
ไปนอนไป
เราก็พ่อไป
เดี๋ยวค่อยกินต่อ
มันเป็นอย่างเล่าอ้าว เออเป็นอย่าง
ออกแล้ว ทำไม
หายายเปล่า
หายายปะ
เห็นไหม
ไปหามาปังไหมหามาปังไหมอ่ะไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปไป นอนก็นอนตั้งแต่หัวค่ำ นอนดิ้นตุบตับตุบตับ
มากินข้าว
มันเหนื่อยมั้ย
อย่าไป
มันเหนื่อยมันออกพลังงาน
อย่าไปให้เขากอดรู้มั้ย
มันนอนทับทวดอยู่ ทวดก็เจ็บขา นายมบอกว่าที่บ้านนายมก็มีผ้าห่มแบบที่ไม่ของหนูอะที่แม่ใหญ่บอกมันนิ่มเขาบอกว่ารู้ไหมว่ากูไม่อย่างเนี่ยเอามาทำไมมาขอเงินพวกมึงตี้เอาไปที่ละเงินเยอะแยะหนูก็เลยว่าอย่างงี้
จะเอาไปทำไมเงินน่ะ
บุกบ้าน
ปลูกบ้าน เมื่อคืนหลวงน้าบอกว่าเดี๋ยวปลูกบ้านให้เดี๋ยวตรวจเก็บตังค์ก่อน
เดี๋ยวปีใหม่ไปแล้วเดี๋ยวจะเลื่อนไหลคนละหมื่น
เอ้าแล้วไป รอบนั้น ไปรอบนั้น
ผมผ่านเนาะ
นอนข้างล่างกันเหรอ
<laughs> ผมผ่านเนาะ
เออนอนข้างล่าง
อืม
ไหนล่ะ
ผมผ่าน
เดี๋ยวปีใหม่เนี่ย จะเลื่อนไหลคนละหมื่น
<laughs> ผมผ่านนะ
เดี๋ยวจะฟัดหน้าแม่มึงนะ
<laughs> ผ่านไปก่อน
เป็นไรเป็นไรอ้าวหมื่นนึง ไม่หมื่นนึงไอ้ตูนหมื่นนึงไม่ยอมหมื่นนึง
ผมผ่าน
<laughs> ไอ้นี่โน่
เอ๊ะ
ฮิลาลินโน่โน่
<laughs> ผักนะ
มันพังอยู่แล้วเดี๋ยวสงกรานต์เดี๋ยวมันต้องซื้อสังกะสีใหม่
มะเขือไหม
เป็นไรจริงๆนะทำเป็นเล่นไปนะเพื่อน
มีเกมใครกินเป๊ปซี่ไหมหนูกระดกได้ไหม
หนัง
บอกไอ้ตูนด้วย
กระดกไหม
เอาเถอะ
ย่ามึงบอกไอ้ตูนด้วยมึงเป็นเพื่อนกับมันน่ะ
โอ้ย
บอกปีใหม่จะของละหมื่น
มัน
เอาสงกรานต์ดีกว่าไวดี
นะสงกรานต์ไม่ได้สงกรานต์ไม่ได้กลับ
<laughs> อ้าวสงกรานต์ไม่ได้กลับแล้วไม่ใหญ่ทำไงอ่ะแล้วใครจะไปส่งไม่ใหญ่เมีย
ไม่ใหญ่อยู่นี่
ไม่มีใครกลับนะสงกรานต์นะ
ไม่ใหญ่อยู่นี่ไง
โอ้ติดโควิดกลับไม่ได้แล้ว
อืมก็มัน
นะถามมะยมจ้ะ
มันที่ไปติดที่ใจก็ได้
<laughs> กลับไม่ได้ติดโควิด มากินข้าวนะโยม
เผ็ดไหมไม่ใหญ่
ยังไม่กินเลยเนี่ย
ฮะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
แล้วไหลพาตื่นแม่งแต่ตี
ไม่สมเนอะ
4แบบยังไม่ได้นอนเลย
เออจะเล่าอะไรฟังหนูตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 5:40เพื่อจะลุกมาหุงข้าว แล้วคราวนี้
เออ
หนูก็รู้สึกว่านาฬิกาปลุกแล้วหนูก็กดทิ้งหนูก็นอนต่อแล้วหนูก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตู ตึ้งตึ้ง
ไป
<laughs> ไม่รู้หนูก็ฮะก็สะดุ้งตื่น หรือว่าบ้านข้างๆวะหรือว่าเขาจะบอกว่าให้เราลุกไปหุงข้าวให้แม่ใหญ่วะ
เมื่อก่อน พ่อใหญ่เรียกนะยมประจำไม่ย่อ
<laughs> ทุกคืนหนูตื่น7 โมง8 โมง
เออพอตี 4นะยมเอ้ยยมเอ้ยลูกเดี๋ยวบนท่านพระว่างั้น
ว่าเขาจะมาถูกขนาดนั้นเลยเหรอ มีการมาเคาะประตู
เออเขาตายใหม่ๆ เขาตายใหม่ๆจริงไอ้ย่อเหมือนจะแววหรือเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะ
เหมือน อ่ะเหมือนแวว เหมือนแววหนูก็นึกว่าเออหรือบ้านข้างๆวะ
อะไร
เคาะอยู่
ใส่จิตแล้ว
แต่หนูรู้สึกอยู่ว่าหนูอะ